ทุกคนฉันเพิ่งอ่านเรื่องนี้เว้ย เรื่อง Someone to Love เพราะใจใฝ่หา แกเรื่องเนี้ยจะปิดตอนวันที่ 6 กุมภานะ คือฉันนะเฟบไว้นานแล้ว แล้วก็เห็นคุณไรจะปิดตอนก็เลย อ่ะ สักหน่อย เรื่องนี้จะเป็นแนวแบบเมะลูกหมาเว้ย แล้วก็แบบ ละมุนเลยอะแบบพระเอกดีดีแบบเป็นคนที่แบบเข้าอกเข้าใจอะไรเงี้ย แบบดีอะ มาฉันจะเล่าให้ฟัง ก็คือเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องราวของจันเด็กหนุ่มบ้านนาที่แบบว่าแอบคบกับต้อมเพื่อนสมัยเด็กมาตั้งแต่แบบตอนจบม.3 อะไรเงี้ย แล้วก็วาดฝันว่าหลังเรียนจบปวช.เนี่ยก็คือเหมือนจะสมัครโครงการหรือแบบอะไรเงี้ยเพื่อไปทำงานที่ต่างประเทศด้วยกันเหมือนแบบอยากจะหลีกหนีชีวิตแบบยากจนอะไรเงี้ยนึกออกไหม คือสองคนเนี้ยเขาก็แบบเหมือนวาดฝันทุกอย่างไว้ด้วยกันเว้ยแบบอนาคตต่างๆว่าแบบไปอยู่ที่อื่นด้วยกันแบบอาจจะญี่ปุ่นหรือเกาหลีอะไรเงี้ยแบบไปทำงานแบบถูกกฎหมายนะแกไม่ได้ไปเป็นผีน้อยอะไรอย่างงี้นะแล้วก็แบบเหมือนเก็บเงินเพื่อแบบกลับมาซื้อที่ดินปลูกบ้านทำไร่อะไรเงี้ยแบบอยู่ด้วยกันสองคนอะไรเงี้ย แต่ คือทั้งที่แบบว่าอีกไม่กี่อาทิตย์ก็จะเรียนจบแล้วเว้ยแต่ความดันแตกซะก่อนว่าแบบทั้งสองคนคบกันแล้วด้วยความที่แบบเป็นเด็กแบบฉันขอโทษนะไม่รู้พูดอย่างงี้มันจะดูไม่ดีป่าวะ คือเหมือนเป็นเด็กบ้านนอกอะไรเงี้ย สังคมก็แบบไม่ยอมรับใช่ปะ คือพอความแตกว่าสองคนนี้คบกันเว้ยพ่อของต้อมอ่ะก็คือแบบ มาบุกบ้านจันเลยแล้วก็แบบมาทำร้ายแล้วก็แบบด่าจันถึงบ้านแกแล้วก็หาว่าแบบน้องจันเนี่ยทำให้ต้อมมาวิปริตผิดเพศ แต่ด้วยความที่น้องจันอ่ะคือรักต้อมมากก็เลยแบบว่ายอมรับความผิดไว้คนเดียวอะไรเงี้ยว่าแบบบอกว่าแบบเป็นเพราะตัวเองแหละที่แบบยอมต้อมนู่นนี่อะไรเงี้ยแบบต้อมไม่ผิดอะไรเงี้ยแก น้องก็ไม่ผิดปะฉันแบบ ลำไย ไม่ได้ลำไยคุณไรนะ อ่ะมาต่อแล้วคือเหมือนพอเรียนจบอ่ะก็คือสองคนเนี้ยก็คือแยกย้ายกันไปตามทางเว้ยเหมือนจันน่ะก็ได้รู้ว่าพ่อป่วยเป็นมะเร็งก็เลยแบบต้องพับโครงการที่จะไปอยู่ต่างประเทศเพราะว่าแบบเหมือนพ่อป่วยใช่ไหมแล้วแม่ก็เหมือนแบบป่วยแบบกระเสาะกระแสะอะไรเงี้ยคือถ้าตัวเองจะหนีไปคนเดียวอะไรเงี้ย ก็คือทำไม่ลงอ่ะก็เลยแบบอยู่ดูแลพ่อกับแม่ ก็เลยอยู่ทำงานที่อู่ซ่อมรถแถวบ้านเว้ยได้แบบเงินวันละ300 บาท ส่วนต้อมก็คือไปทำงานที่เกาหลีอะไรเงี้ยแล้วคือทั้งสองคนก็คือแบบเริ่มห่างเหินด้วยระยะทางด้วยอะไรต่างๆแกไปต่อ part 2 ทุกคนมาต่อ part 2อ่ะพอจันกับต้อมแบบว่าห่างเหินกันใช่ไหมทั้งคู่อ่ะก็คือเหมือนเลิกรากันไปโดยปริยายเว้ยด้วยความห่างแล้วก็ด้วยความที่จันอ่ะต้องทำงานทุกวันก็คือแบบเหนื่อยสายตัวแทบขาดอะไรเงี้ยก็แทบจะไม่มีเวลาแบบคุยโทรศัพท์หรือพักผ่อนเลย แล้วหลังจากนั้นไม่นานอ่ะพ่อของจันก็เสีย คือจันอ่ะมียาย <laughs> ทุกคนต้องมียายปะยายของจันนะมีน้องสาวอยู่1คนคือยายน้อย คือยายน้อยเนี่ยแต่งงานกับสามีต่างชาติแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่เยอรมันนานและคือหลังจากงานศพพ่อของจันเนี่ย ยายน้อยก็โทรมาหาจันโทรมาคุยนั่นนี่แหละแล้วก็ชวนจันไปอยู่ด้วยกันที่เยอรมัน เพราะว่าลูกเขยยายน้อยเนี่ยมีอู่ซ่อมรถ แต่คือตอนแรกจันก็แบบเป็นห่วงแม่ใช่ปะแต่แม่ก็บอกจันว่าแบบไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงแม่คือถ้าอยากไปอ่ะก็ไปเลยเดี๋ยวแม่จะย้ายไปอยู่กับป้าเอง จันก็เลยโอเคตัดสินใจไปอยู่กับป้าที่ดอร์ทมุนด์เยอรมัน แล้ววันที่ไปถึงอ่ะ ก็เกิดเรื่องเลยจ้ะก็คือบังเอิญแบบเดินชนกับนักฟุตบอลชื่อดังเว้ยก็คือเอริกหรือว่าพระเอกของเราเนี่ยแหละ คือเอริกอ่ะแบบเหมือนกำลังวิ่งหนีนักข่าวอะไรเงี้ยแล้วก็วิ่งมาชนน้องจันแล้วด้วยความที่ไม่รู้จักกันอ่ะจันก็เลยแบบไม่ได้สนใจอ่ะแล้วก็คือหนีออกมาตอนที่เอริกบอกว่าให้ช่วยดูนักข่าวให้หน่อยว่าแบบไปกันหรือยังอะไรเงี้ยคือน้องก็คือหนีมาเลยเว้ย <laughs> ไม่สนใจ แล้วคือน้องก็อยู่ที่นั่นแบบอยู่อ่ะแป๊บแป๊บแป๊บทำนู่นทำนี่ไปก็3 ปีแล้วน้องอะทำงานที่อู่ซ่อมรถวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็วันเสาร์อะก็คือไปช่วยขายของที่ร้านของยายน้อย แล้วน้องก็ได้เจอเอริกอีกครั้งหลังจากที่เจอกันครั้งแรกเมื่อ3 ปีที่แล้วเว้ย แล้วคือแต่ครั้งเนี้ยคือเหมือนเอริกก็แบบ พุ่งเข้ามาขอเบอร์น้องเลยเว้ยเหมือนแบบชอบอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ ตามจีบน้องอะไรเงี้ย คือตอนแรกน้องก็แบบว่าไม่เอาเพราะว่า เหมือนได้ข่าวว่าเจ้าชู้อะไรเงี้ยก็คือไม่ได้อยากมีความสัมพันธ์แค่แบบฉาบฉวยอะไรเงี้ยเว้ยแต่สุดท้ายอะเขาก็อ่ะเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์กัน คือเรื่องเนี้ยฉันอยากบอกว่าฉันประทับใจมากเว้ยคุณไดเขาเขียนดีมากเลยนะคือสำนวนดีมาก แล้วนอกจากสำนวนดีอะคือเขาพูดถึงปัญหาของแบบชนชั้นรากหญ้าแล้วก็เรื่องการถูกกดทับแล้วก็ไม่เป็นที่ยอมรับของเกย์ในสังคมอะไรเงี้ยคือเขาเขียนดีแบบโคตรดีเลยเว้ย คือช่วงแรกๆอะโทนจะหม่นๆนิดนึงแค่แบบ 2-3 ตอนแรกอะไรเงี้ยแต่ว่า หลังจากน้องไปเยอรมันอะคือมันก็จะเริ่มเป็นความละมุนแหละเพราะว่าพระเอกอะคือโคตรดีแบบโคตรแสนดีเลยอะ แล้วก็นี่แหละคุณไรเขาเขียนสะท้อนปัญหาสังคมเยอะมากแบบครบทุกรสแบบไม่มีตกหล่นทุกเรื่องแต่มันไม่ได้น่าเบื่อเลยนะคือเขาเขียนแบบแทรกซึมไปกับเรื่องเลยนี่แหละแกไปลองอ่านดูไป